ข้าวโพดหลังนา หนึ่งเรา ผลผลิตต่อไร่เนี่ย ประมาณตัน5ถึงตัน6แต่ขั้นต่ำเลยอย่างน้อยก็ตัน3นะครับ ซึ่งผลตอบรับจาก ราคาการรับซื้อนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับ ราคานี้นะครับ
นี่เป็นเสียงของนายอุเทนอินเพนเกษตรกรที่มีการปรับเปลี่ยนอาชีพจากการปลูกข้าวนาปรังมาเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่ปีการผลิต 2561 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งพอใจกับรายได้ที่ได้รับจากการจำหน่ายข้าวโพดผ่านระบบสหกรณ์ ทางด้านนายสุธีขันทองสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าจากสภาพปัญหาราคาข้าวตกต่ำจึงได้มีการแนะนำให้เกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แทนข้าวนาปรัง
ในเรื่องของโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนานะครับ เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเริ่มตั้งแต่ปีฤดูการผลิตปี 60 เป็นต้นมานะครับ ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับ เราได้ คัดเลือกให้สหกรณ์การเกษตรบ้านหม้อจำกัดนะครับ เป็นสหกรณ์ต้นแบบนะครับ และเป็นตัวอย่างที่จะดำเนินการโครงการให้เห็น ภาพเห็นผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่เราเห็นว่าปัจจุบันมันประจวบเหมาะกับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของราคาผลผลิต โดยเฉพาะเรื่องข้าวราคาตกต่ำนะครับ เกษตรกรสหกรณ์ไม่สามารถที่จะกำหนดราคาขายได้นะครับ ประกอบกับ ในพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำที่เกษตรกรนะครับจะทำนาครั้งที่2ครั้งที่3นั้นเป็นสิ่งที่ยากครับประกอบกับราคาไม่แน่นอนตรงนี้ครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่แนะนำส่งเสริมครับฉะนั้นในเรื่องโครงการส่งเสริมการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกข้าวโพดนะครับหลังฤดูการทำนาเป็นพืชหลักอีกตัวหนึ่งที่เรามองเห็นว่า มันมีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นนะครับ เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสม
นายบัญชาเมฆนุ้ยประธานสหกรณ์การเกษตรบ้านหม้อจำกัดได้บอกกับเราว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประสบความสำเร็จจึงได้มีการขยายความร่วมมือไปยังสหกรณ์อื่นๆให้มีส่วนร่วมในโครงการนี้
จากบ้านหม้อเราในพื้นที่บ้านหม้อนี้นะครับ เป็นโครงการนำร่องนะครับในการทำข้าวโพดหลังนานะครับโดยใช้พื้นที่ในโครงการทั้งหมด 3,000 ไร่นะครับโดยให้สหกรณ์บ้านหม้อเข้าไปดำเนินการทุกระบบพอโครงการสำเร็จมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะต่อไร่ในการทำในโครงการ 3,000 ไร่นั้น เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณตัน 300 โลนะครับก็คือ 1,300 กิโลนะครับเป็นที่น่าพอใจมากและราคาขายตอนนั้น 7 บาทกว่าจากเราประกันราคาที่ 5 บาทก็ทำให้โครงการนั้นมีความสำเร็จนะทางกรมและก็ทางสหกรณ์จังหวัดก็เอาข้อมูลนี้นะครับไปเผยแพร่เพื่อที่จะส่งเสริมให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ ทำข้าวโพดนะครับซึ่งเป็นพืชใช้น้ำน้อยและมีผลประกอบการดีกว่าที่เราได้เชิญนะครับเครือข่ายในสหกรณ์ด้วยกันนะครับที่จะรวบรวมข้าวโพดส่งให้กับบ้านหม้อและบ้านหม้อก็เอามาปรับปรุงคุณภาพนะครับตามอุปกรณ์การตลาดที่เราได้มาจากกรมนะครับว่าเราเสร็จแล้วเราปรับปรุงคุณภาพเสร็จเราก็ส่งต่อให้กับ ปลายน้ำก็คือโรงงานอาหารสัตว์และฟาร์มต่างๆนะครับ
ปัจจุบันจังหวัดอุตรดิตถ์มีสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 839 ราย พื้นที่ 10,130 ไร่ ซึ่งสหกรณ์จะมีการรับซื้อเมล็ดข้าวโพด ใบ เปลือก และซังข้าวโพด โดยขับเคลื่อนตามแนวทางตลาดนำการผลิต บริหารจัดการ Zero Waste ช่วยเหลือสมาชิกและเกษตรกร ถือเป็นการสร้างรายได้ สร้างอาชีพ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมชุมชนให้ยั่งยืน ธัญวรรณ จิระโรทีมข่าวสวทอุตรดิตถ์รายงานค่ะ